สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ติวฟิสิกส์ by ครูพี่เต้ยนะครับ และสำหรับวันนี้นะลูกใน episode แปด พี่บอกเลยว่าพี่จะเอาเรื่องที่เป็นพื้นฐานมากๆเลยมาสอนเรานะคะ นั่นก็คือเรื่องของการหางานนั่นเองนะครับ และคำว่าการหางานไม่ใช่ไปหางานงอกใส่ตัวเองไม่ใช่นะลูก แต่ตรงนี้จะหมายถึงการหางานทางฟิสิกส์ โอเคไหมคะ ทีนี้งานทางฟิสิกส์เป็นยังไงนะครับ เตรียมกระดาษปากกาขึ้นมานะครับ แล้วก็จดตรงนี้ไปพร้อมกับพี่เลยค่ะลูก เรื่องของงานนะครับ เรื่องของงาน แล้วงานในฟิสิกส์นะฮะเขาก็ใช้คำเดียวกับงานทั่วๆไปก็คืออะไรลูก ก็คือ work นะฮะ ถ้าตัวเองพูดถึง work เมื่อไหร่ work ตัวนี้คืออะไรลูก คืองาน โอเคไหม แล้วถ้าเกิดน้องพูดถึงงานทางฟิสิกส์ น้องพูดถึงงานทางฟิสิกส์ น้องจำไว้เลยนะลูกว่างานทางฟิสิกส์ตัวนี้นะครับ มันจะหมายถึงผลลัพธ์นะฮะ จะหมายถึงผลลัพธ์ที่ เกิดจาก แรงภายนอกนะฮะ ก็คือแรง F นะจ๊ะ ลากวัตถุนะฮะ ให้ เคลื่อนที่ ได้ระยะ S โอเคปะถ้าน้องพูดถึงงานทางฟิสิกส์ น้องจำไว้เลยค่ะ ว่างานตัวนี้มันก็คือผลลัพธ์ที่เกิดจากแรง F แล้วเป็นไงลูก ลากวัตถุให้เคลื่อนที่ได้ระยะ S โอเคไหม ฉะนั้น ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติ สมมตินะฮะ พี่บอกว่าเนี่ย พี่มีวัตถุก้อนหนึ่งตั้งอยู่บนพื้นนะครับ ดูบนกระดานเลยนะ พี่มีวัตถุก้อนหนึ่งตั้งอยู่บนพื้นแบบนี้นะฮะ ถ้ายังไม่ลากมัน ถ้ายังไม่ลากมัน ถามนิดนึงเกิดงานไหมลูก ไม่เกิด จริงปะ ถ้าไม่ลากก็ไม่มีงาน ไม่มีการทำงาน งานเป็นศูนย์นะครับ แล้วถ้าเกิด แล้วถ้าเกิดพี่บอกว่าเฮ้ยเนี่ย พี่ออกแรงไปลากมันนะฮะ พี่ออกแรงไปลากมัน ก็คือออกแรง F ลากมันใช่ไหมลูก แต่ แต่มันยังไม่เคลื่อนที่นะครับ แต่มันยังไม่เคลื่อนที่ อย่างนี้เกิดงานไหมคะ ไม่เกิด จริงปะเพราะว่าจะเกิดงานเนี่ย น้องต้องลากให้มันเคลื่อนที่ได้ระยะ S มองออกใช่ไหมฉันถ้าเกิดสมมติน้องไปลากก็จริงอะแต่แม่งไม่เคลื่อนที่เลย งานที่เกิดขึ้นก็เป็นเท่าไหร่ลูก เป็นศูนย์ ทันพี่นะ แล้วถ้าเกิด แล้วถ้าเกิดเนี่ย พี่ออกแรง F ลากนะครับ แล้วปรากฏว่าลากให้วัตถุก้อนนี้นะฮะ เคลื่อนที่ได้ระยะ S โอเคป่ะ ลากให้วัตถุก้อนนี้ เคลื่อนที่ได้ระยะ S นะฮะ ก็คือลากมันมาอยู่ตรงนี้ปึ้งนะครับ แล้วพอพี่ลากมันให้เคลื่อนที่ได้ระยะ S ปุ๊บนะฮะ ถ้าเป็นกรณีนี้ ถ้าเป็นกรณีนี้เกิดงานยัง เกิดงานแล้ว จริงป่ะ พอน้องออกแรง F ลากวัตถุให้ได้ระยะ S ฉะนั้นตัวนี้เป็นไงจ๊ะ ตัวนี้เกิดงานเรียบร้อยแล้ว โอเคไหม ซึ่งงานที่เกิดขึ้น งานที่เกิดขึ้น W นะฮะ น้องจำไว้เลยว่าน้องก็หาได้จากอะไรลูก แรงคูณระยะทางเลย จริงปะ น้องจะวัดว่าเนี่ยงานที่เกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหน น้องก็เป็นไงจ๊ะ เอาแรงคูณระยะทางได้เลย จริงปะ make sense ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติน้องลากได้ระยะทางเยอะ เนี่ย น้องลากได้ระยะทางเยอะ ลาก S ได้ระยะทางเยอะ งานที่ทำก็เป็นไงคะ งานที่ทำก็มาก จริงปะ แล้วถ้าเกิดน้องไปออกแรง F เยอะเนี่ยน้องไปออกแรง F เยอะน้องก็เป็นไงลูกน้องก็ลากได้วัตถุก้อนใหญ่ใช่ไหมฉะนั้นผลที่ทำได้ก็เป็นไงลูกผลที่ทำได้ก็มากทันไหมคะฉะนั้นเวลาน้องจะคำนวณว่าเฮ้ย งานที่ทำได้เป็นเท่าไหร่น้องจำไว้เลยค่ะน้องเป็นไงลูกเอาแรงคูณกับแรง ระยะทางได้เลย โอเคป่ะคะแล้วพอน้องรู้ว่าเฮ้ยเนี่ย W เท่ากับ F คูณ S น้องดูบนกระดานนะลูกอ่ะดูหน่วยนิดนึงก่อนค่ะ F F แรงแรงหน่วยเป็นอะไรจ๊ะนิวตัน ทันไหมฮะในขณะที่ S ค่ะลูก S ระยะทางระยะทางหน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็นเมตรใช่ไหมคะฉะนั้นพอน้องคูณกันปั๊บงานที่เกิดขึ้นก็ต้องมีหน่วยเป็นอะไรทีละนิวตันเมตรทันพี่ไหมแล้วพอมันติดนิวตันเมตรปุ๊บนะครับเขากลัวเดี๋ยวเรารู้เดี๋ยวเรารู้ว่าเกิดจากแรงคูณระยะทางใช่ไหมลูกเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่นะฮะจากนิวตันให้ใช้อะไรจ๊ะให้ใช้จูลแทนโอเคปะฉะนั้นงานที่เกิดขึ้นงานที่เกิดขึ้นน้องก็หาได้จากแรงคูณระยะทางแล้วหน่วยที่ได้ก็มีหน่วยเป็นอะไรคะมีหน่วยเป็นจูลโอเคไหมฮะจบเนี่ยคือวิธีการคำนวณงานทันพี่นะ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างเช่นเอาตัวอย่างก่อนแล้วกันน้องจะได้เห็นภาพนะครับเอาตัวอย่างแบบง่ายๆเลยนะถ้าสมมติพี่บอกว่าพี่มีวัตถุก้อนหนึ่งค่ะลูกเนี่ยพี่มีวัตถุก้อนหนึ่งนะครับพี่มีวัตถุก้อนหนึ่งเสร็จแล้วพี่บอกว่าเนี่ยพี่ออกแรงลาก นะฮะพี่ออกแรงลาก ยี่สิบนิวตันนะครับแล้วก็ลากให้วัตถุก้อนนี้ ลากให้วัตถุก้อนนี้ เคลื่อนที่มาได้ระยะทางห้าเมตรนะฮะลากให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ระยะทางห้าเมตรนะครับพี่ถามว่าเฮ้ย งานที่คนคนนี้ทำได้นะครับงานที่คนคนนี้ทำได้มีค่าเท่ากับกี่จูล นะฮะแล้วพอน้องจะหาว่างานที่คนนี้ทำได้มีค่าเท่ากับกี่จูลน้องหาได้ไหมจ๊ะหาได้ใช่ไหมฮะน้องก็เป็นไงลูกอ่าน้องก็เอาแรงคูณกับอะไรจ๊ะเอาแรงคูณกับระยะทางเลยทันพี่โนเสร็จแล้วตัวเองก็แทนค่าจ้ะแรงแรงคือเท่าไหร่คะยี่สิบนิวตันโอเคไหมเสร็จแล้วคูณกับระยะทางระยะทางก็คือเท่าไหร่ลูกห้าเมตรนะฮะแล้วพอน้องคูณกันปั๊บเนี่ยน้องจะตอบได้ทันทีว่างานที่ทำได้คือกี่จูลจ๊ะหนึ่งร้อยจูลโอเคไหมฮะจบเนี่ยน้องก็ได้ตัวเนี้ยเป็นข้อสรุป ทันพี่โนแล้วพอน้องคำนวณงานเป็นปุ๊บพอน้องคำนวณงานเป็นปุ๊บก่อนที่เราจะจบหัวข้อนี้ไปนะฮะน้องบอกฮะจบแล้วเหรอ เกือบจบแล้วจริงๆหัวใจมีแค่นี้เองนะครับแต่ก่อนที่เราจะจบหัวข้อนี้ไปนะฮะพี่อยากให้น้องโน้ตตรงนี้กับพี่นิดนึงนะครับอยากให้น้องโน้ตตรงนี้กับพี่นิดนึงนะฮะแล้วสิ่งที่พี่อยากให้น้องโน้ตคือนี้ค่ะเริ่มจากโน้ตที่หนึ่งค่ะลูกโน้ตที่หนึ่งนะครับถ้าน้องพูดถึงงานเมื่อไหร่น้องพูดถึงงานเมื่อไหร่น้องจำไว้เลยนะลูกว่างานตัวนี้ เป็น ปริมาณสเกลา โอเคป่ะ แล้วคำว่างานเป็นปริมาณสเกลาก็คืออะไรลูก ก็คืองานตัวนี้เป็นไงครับ มันไม่ ขึ้นอยู่กับ ทิศทาง โอเคป่ะ หรือมันเป็นปริมาณที่ไม่มีทิศทาง ทันนะครับ ยิ่งน้องลากเยอะ แสดงว่าน้องยิ่งเป็นไงลูก น้องยิ่งทำงานเยอะ มองใช่ไหม อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยน้องลากวัตถุไปอ่ะลากมาตรงนี้นะ เสร็จแล้วน้องลากวัตถุกลับ กลับมาอยู่ที่เดิมเลยนะ ถามว่างานที่ทำเป็นศูนย์ไหม ไม่ใช่ มองออกใช่ไหมฮะ เนี่ยตอนขาไปน้องก็ทำงาน ตอนขากลับน้องก็ทำงาน ฉะนั้นงานที่ได้ต้องเป็นไงลูก จับบวกกันนึกออกใช่ป่ะ พี่ก็เลยบอกว่าเนี่ยอันที่หนึ่งจำไว้เลยครับ งานเป็นปริมาณอะไรจ๊ะ สเกลาไม่มีทิศทาง โอเคป่ะฮะ ยิ่งลากเยอะยิ่งได้เยอะ ทันพี่ไหมชั้นโน้ตที่หนึ่งทุกคนเคลียร์นะ แต่แล้วพอจบโน้ตที่หนึ่งปุ๊บ โน้ตที่สองโน้ตที่สองนะครับ เวลาน้องคำนวณงาน เวลาน้องคำนวณงานนะครับ น้องจำไว้เลยค่ะว่าแรงที่ใช้คำนวณงาน กับระยะทาง ต้องเป็นไงลูก ต้องอยู่ในแนวเดียวกัน โอเคป่ะ อันที่สองนะคะ แรงที่น้องใช้คำนวณงานกับระยะทางต้องเป็นไงลูก ต้องเป็นแนวเดียวกันนะครับ บางคนอาจจะถามว่า เอ้ยพี่ทำไมเป็นอย่างนี้นะฮะ น้องลองคิดตรงนี้ง่ายๆเลย ถ้าสมมติพี่มีวัตถุก้อนหนึ่งลูก เนี่ย พี่มีวัตถุก้อนหนึ่งนะครับ และพี่ออกแรง F เฉียงเฉียงนะฮะ พี่ออกแรง F เฉียงเฉียง อ่ะ พี่บอกว่าพี่ออกแรง F เฉียงเฉียง โดยที่ให้แรงเนี้ยทำมุมเซตา โอเคไหม แล้วพี่ก็ลากวัตถุไปตามพื้นเลยลูก ลากวัตถุไปตามพื้นเลย ได้ระยะ S โอเคนะฮะ ลากวัตถุไปตามพื้นเลย ได้ระยะ S ปุ๊บ อ่ะ ลากมาอยู่ตรงนี้ อ่ะ ได้ระยะ S นะคะ ถ้าพี่จะหาว่าเฮ้ยงานจากแรง F เป็นเท่าไหร่ แน่นอนที่สุดน้องต้องเอาแรงคูณระยะทางใช่ไหมลูก แต่พอน้องดูแรง F ตัวเนี้ย ถามนิดนึงค่ะ ใช่แรง F ทั้งหมดไหมที่ทำให้เกิดระยะทางนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ นึกออกใช่ไหม แรงที่ทำให้เกิดระยะทางก็คืออะไรลูก ก็คือแรงในแนวแกน x เฉยๆ มองออกใช่ไหมแรงที่ทำให้เกิดระยะทางก็คือแรงในแนวแกน x เฉยๆ นะครับ แล้วแรงในแนวแกน x น้องก็หาได้จากอะไรจ๊ะ F cos theta จริงไหม แตก F ลงมานะคะ แตกชิดคูณ cos ใช่ป่ะ แตก F ขึ้นไปแตกหางคูณ sin ทันพี่นะ ฉันถ้าเกิดน้องแตกแรงปุ๊บ น้องจะเห็นทันทีว่าแรงที่ทำให้เกิดระยะทางก็คืออะไรคะ ก็คือแรงในแนวแกน x เฉยๆ มองออกใช่ป่ะ ฉันตัวเนี้ย ตัวเนี้ยน้องจึงได้ทันทีจ้ะ เนี่ยน้องจึงได้ทันทีจ้ะ ว่าเฮ้ยงานจากแรง F ตัวนี้จะเท่ากับอะไรลูก F cos theta แล้วก็คูณกับอะไรคะ คูณกับ S โอเคไหมคะ ทันพี่นะ ฉะนั้นเวลาคำนวณงานสรุปเลยนะ เวลาคำนวณงานจำไว้เลยค่ะ ว่าแรงที่ใช้เนี่ยน้องต้องใช้แรงที่ทำให้เกิดงานเท่านั้น โอเคไหมคะ พี่ถึงบอกว่าเนี่ยแรงกับระยะทางต้องเป็นไงลูก ต้องเป็นแนวเดียวกัน โอเคนะครับ แรงกับระยะทางต้องเป็นแนวเดียวกัน จบไอเนี้ยคือโน้ตที่สองที่น้องต้องรู้นะคะ แล้วพอน้องได้สองโน้ตนี้เสร็จปุ๊บโน้ตที่สามค่ะโน้ตที่สามที่น้องต้องรู้นะฮะ โน้ตสุดท้ายที่น้องต้องรู้ก็คืออันนี้ค่ะถ้า ถ้าน้องมีแรงนะครับ สวนทางกับระยะทางโอเคไหม ถ้าน้องมีแรงสวนทางกับระยะทางหมายความว่ายังไงลูกหมายความว่าอย่างนี้ค่ะถ้าเกิดตอนที่วัตถุของน้องเคลื่อนที่นะครับดูนะฮะตอนที่วัตถุของน้องเคลื่อนที่ เนี่ยตอนที่วัตถุของน้องเคลื่อนที่ไปอย่างนี้ ปั๊บนะฮะตอนที่วัตถุของน้องเคลื่อนที่ไปอย่างนี้ปั๊บ ปรากฏว่าปรากฏว่านะฮะ มีแรงมาต้านมันอ่ามีแรงมาต้านมันดูนะฮะแล้วมีแรงมาต้านมันก็คืออะไรลูกอ่ะสมมุติเป็นแรงเสียดทานแล้วกันอ่ะมีแรงเสียดทานมาต้านมัน นะฮะมีแรงเสียดทานมาต้านมันโอเคไหม ถ้าตอนที่วัตถุเคลื่อนที่นะครับแล้วปรากฏว่ามีแรงนะคะมาสวนกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ โอเคปะ น้องจำไว้เลยค่ะว่าแรงแรงนี้แรงแรงนี้นะลูกมันจะทำให้เกิด การสูญเสียงาน จริงปะ น้องคิดง่ายๆเลยเนี่ยวัตถุเขาพยายามไปทางเนี้ยไอ้ตัวนี้เป็นไงลูกไอ้ตัวนี้ต้านใช่ไหมฮะพอไอ้ตัวนี้ต้านปุ๊บมันก็ทำให้เกิดอะไรคะทำให้เกิดการสูญเสียงานใช่ไหมแล้วพอมันทำให้เกิดการสูญเสียงานปุ๊บฉะนั้นฉะนั้นนะฮะฉะนั้น งานที่เกิดจากแรงต้านนะครับตัวนี้จะต้องเป็นอะไรลูกจะต้องเป็นงานที่ติดลบนึกออกปะจะต้องเป็นงานที่ติดลบนะฮะชาวบ้านไปทางขวาอีนี่เป็นไงอีนี่ต้านไปทางซ้ายนะคะ แล้วพออีนี่ต้านไปทางซ้ายปุ๊บมันก็เป็นไงจ๊ะมันก็ต้องทำให้เกิดการสูญเสียใช่ปะฉะนั้นงานที่เกิดจากแรงสวนทางงานที่เกิดจากแรงสวนทาง น้องจำไว้เลยค่ะว่ามันต้องเป็นไงจ๊ะมันต้องเป็นงานที่ติดลบโอเคไหมจบนะฮะฉะนั้นสรุปค่ะลูกสรุปปั๊บนะฮะถ้าน้องพูดถึงงานนะครับน้องจำไว้เลยว่างานคืออะไรฮะงานก็คือผลลัพธ์ที่เกิดจาก F ลากให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ระยะ S ใช่ไหมฉะนั้นงานน้องหาได้จาก F คูณ S ก็คือแรงคูณระยะทางนะคะเพียงแต่เพียงแต่เวลาน้องคำนวณงานน้องต้องเป็นไงลูกน้องต้องระวังนิดนึงตรงที่หนึ่งงานเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับสองเวลาคำนวณงานแรงกับระยะทางต้องเป็นไงลูกต้องอยู่ในแนวเดียวกันโอเคไหมและสามถ้าน้องเจอแรงสวนทางงานต้องเป็นไงคะ งานต้องติดลบ โอเคปะเจอแรงสวนทางงานต้องติดลบนะฮะพอน้องได้สามอันนี้ปุ๊บพอน้องได้สามนี้ปุ๊บน้องลองมาดูตัวอย่างข้อนี้เลยจ้ะมาดูตัวอย่างข้อนี้เลยนะฮะลองดูตัวอย่างสักข้อหนึ่งน้องจะได้แบบแม่นๆเรื่องงานไปเลยโอเคไหมยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติพี่บอกว่าอ่าพี่บอกว่าพี่มีวัตถุอยู่ก้อนหนึ่งค่ะลูกมีวัตถุอยู่ก้อนหนึ่ง ปั๊บนะฮะพี่มีวัตถุอยู่ก้อนหนึ่งค่ะที่รักเสร็จแล้วพี่บอกว่าเนี่ยพี่ออกแรงนะครับพี่ออกแรง เอฟ หนึ่ง นะฮะ ออกแรง เอฟ หนึ่ง ลากวัตถุแบบเฉียงเฉียงนะฮะลากวัตถุแบบเฉียงเฉียง โดยที่แรง เอฟ หนึ่ง เนี่ยมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นิวตันนะฮะ แล้วก็มีมุมตรงนี้นะฮะมีมุมตรงนี้เท่ากับ หกสิบ องศา โอเคไหมเฉียงเฉียงหกสิบ องศานะครับเสร็จแล้วพี่บอกว่าเนี่ยมี เอฟ สอง นะฮะมี เอฟ สอง ช่วยดัน นะฮะมี เอฟ สอง ช่วยดันเท่ากับ สิบ นิวตันโอเคไหมแล้วก็ในเวลาเดียวกันนะครับมีแรงเสียดทานมีแรงเสียดทานที่พื้นเท่ากับ ห้า นิวตันโอเคไหมคะแล้วสมมุติพี่บอกว่าเนี่ย พี่ ถูลู่ถูกลางดันดันลากๆนะฮะให้วัตถุให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ระยะทางอ่ายี่สิบ เมตรแล้วกันให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ระยะทาง ยี่สิบ เมตรนะครับพี่ถามว่า พี่ถามว่า เฮ้ยอันที่หนึ่งนะลูกงานจากแรง เอฟ หนึ่ง เป็นกี่จูลนะครับอันที่สองนะฮะงานจากแรง เอฟ สอง เป็น กี่จูลนะครับ อันที่สามนะครับอันที่สามพี่ถามว่าเนี่ยงานจากแรงเสียดทานเป็นกี่จูลและอันสุดท้ายอันที่สี่นะฮะพี่ถามว่างานรวมทั้งหมดงานรวมทั้งหมดเป็นกี่จูล โอเคไหมฮะอ่ะพี่ถามสี่ข้อนี้เลยแล้วพอพี่จะหาว่าเฮ้ยไอ้สี่ข้อนี้นะฮะแต่ละอันเป็นกี่จูลแต่ละอันเป็นกี่จูลน้องหาได้ไหม หาได้ใช่ไหมฮะน้องก็หาตัวนี้ได้จากอะไรลูกแรงคูณระยะทางโอเคป่ะเก่งมากแรงคูณระยะทางนะครับฉะนั้นน้องก็เริ่มเลยค่ะเริ่มเลยเอาตัวแรกก่อนลูกตัวแรกงานจากแรง เอฟ หนึ่ง ค่ะที่รักงานจากแรง เอฟ หนึ่ง เป็นกี่จูลน้องหาได้ไหมหาได้ใช่ป่ะงานจากแรง เอฟ หนึ่ง ก็คืออะไรลูกก็คือแรงคูณระยะทางใช่ไหมคะเพียงแต่ถ้าเกิดน้องหางานจากแรง เอฟ หนึ่ง น้องจะเอายี่สิบไปคูณระยะทางไหม ไม่เอาใช่ไหมเพราะว่าระยะทางเนี่ยมันมีแค่แนวแกน x ใช่ไหมลูกฉะนั้นแรงที่ทำให้เกิดระยะทางต้องมีเฉพาะแรงในแนวแกน x เก่งมากค่ะฉะนั้นสิ่งที่น้องต้องทำก่อนคืออะไรจ๊ะน้องต้องแตกแรงก่อนโอเคปะฉะนั้นน้องก็แตกยี่สิบเข้าแนวแกน x นะฮะแตกยี่สิบเข้าแนวแกน y ใช่ไหมคะแล้วพอน้องแตกยี่สิบลงมาปุ๊บเห็นไหมไอตัวนี้เป็นไงจ๊ะตัวนี้ชิดกับมุมหกสิบชิดกับมุมหกสิบคูณ cos โอเคไหมฮะฉะนั้นน้องจะตัวนี้เป็นยี่สิบคูณ cos หกสิบแล้วพี่รวบเลยนะ cos หกสิบคืออะไรจ๊ะหนึ่งส่วนสองโอเคไหมคูณออกมาปั๊บได้สิบนิวตัน ทันนะฮะแล้วพอน้องแตกไอตัวนี้ขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บไอตัวนี้เป็นไงลูกห่างจากมุมหกสิบใช่ไหมพอห่างจากมุมหกสิบปุ๊บน้องแตกไปคูณอะไรจ๊ะคูณไซน์นึกออกใช่ป่ะเพียงแต่พี่ไม่เขียนไม่คิดนะฮะเพราะเราไม่ใช้ นึกออกใช่ไหมบางคนอาจจะถามว่าพี่แล้วพี่ไม่ต้องคิดงานจากแรงนี้หรอนะฮะน้องดูนะลูกแรงนี้คือแรงขึ้นใช่ไหมแรงขึ้นทำให้เกิดระยะทางอะไรในแนวขึ้นไหม ไม่ทำให้เกิดอะไรเลยนึกออกใช่ป่ะฉะนั้นงานจากแรงนี้เป็นเท่าไหร่ลูกเป็นศูนย์ ทันพี่นะพี่ก็เลยไม่เขียนไงเพราะเราไม่คิดไม่ใช้ ทันนะฮะแล้วพอน้องได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ น้องจะหาว่าเฮ้ยสรุปงานจากแรง เอฟ หนึ่ง เป็นเท่าไหร่หาได้ยังได้แล้วน้องก็แค่เป็นไงลูกเอาสิบคูณกับอะไรฮะระยะทางนะฮะแล้วสิบคูณกับระยะทางลูกระยะทางคือเท่าไหร่จ๊ะระยะทางก็คือยี่สิบเมตรใช่ไหมคะแล้วพอน้องคูณปั๊บเนี่ยน้องตอบทันทีค่ะงานจากแรง เอฟ หนึ่ง กี่จูลที่รักสองร้อยจูลโอเคไหมจบไอ้นี่คืออันที่หนึ่งงานจากแรง เอฟ หนึ่ง ทันนะฮะเสร็จแล้วถัดมาค่ะลูกถัดมาอ่างานจากแรง เอฟ สอง ใช่ไหมคะคำถามที่สองงานจากแรง เอฟ สอง อ่ะพี่เขียนตรงนี้เลยแล้วกัน คำถามที่สองนะลูกงานจากแรง เอฟ สอง นะฮะงานจากแรง เอฟ สอง เป็นเท่าไหร่นะครับแล้วงานจากแรง เอฟ สอง เป็นเท่าไหร่หาได้ไหมหาได้ใช่ป่ะน้องก็แค่เป็นไงลูกเอาแรงคูณระยะทางใช่ไหมครับแล้วแรงคือเท่าไหร่คะแรงคือสิบนิวตันระยะทางคือเท่าไหร่ลูกยี่สิบเมตรใช่ไหมและสิบนิวตันเนี่ยแหละช่วยทำให้เกิดยี่สิบเมตรใช่ไหมลูกฉะนั้นงานจากแรง เอฟ สอง ก็ต้องเป็นเท่าไหร่จ๊ะเออสิบคูณยี่สิบก็คือกี่จูลคะที่รักสองร้อยจูลจบอันนี้ก็คืองานจากแรง เอฟ สอง ใช่ไหมคะแล้วพอน้องได้งานจากแรง เอฟ สอง เสร็จปุ๊บถัดมาค่ะลูกถัดมาถัดมาโจทย์ถามหาอะไรจ๊ะงานจากแรงเสียดทานใช่ไหมคะแล้วงานจากแรงเสียดทานตัวนี้หาได้ไหมหาได้นะครับน้องก็แค่เป็นไงจ๊ะเอาแรงคูณระยะทางนะคะและแรงก็คือห้าระยะทางก็คือเท่าไหร่จ๊ะยี่สิบโอเคปะเพียงแต่ถ้าเกิดน้องดูแรงตัวนี้แรงตัวนี้เป็นไงลูกสวนทางกับการเคลื่อนที่ใช่ไหมพอสวนทางกับการเคลื่อนที่พวกมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำลูกงานเป็นไงงานติดลบนะจ๊ะแล้วพอน้องคูณกันปั๊บเนี่ยน้องจะได้ทันทีค่ะว่างานจากแรงเสียดทานตัวนี้ก็คือเท่าไหร่คะลบร้อยจูลโอเคไหมคะฉะนั้นตัวที่สามก็จบไปนะแล้วพอน้องจบสามตัวนี้เสร็จปั๊บเหลือตัวสุดท้ายค่ะตัวสุดท้ายที่โจทย์ถามก็คืออะไรคะก็คืองานรวมทั้งหมดโอเคปะแล้วพอน้องจะหาว่าเนี่ยงานรวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่น้องหาได้ไหมหาได้ใช่ไหมคะน้องก็แค่เอางานทุกตัวเนี่ยเอางานทุกตัวมาเป็นไงจ๊ะเอามารวมกันจริงไหมเอางานทุกตัวมารวมกันนะคะแล้วเวลาตัวเองรวมงานไม่ต้องซีเรียสค่ะน้องเป็นไงลูกน้องรวมกันได้เลยใช่ไหมเพราะงานเป็นปริมาณสเกลาร์ฉะนั้นน้องรวมกันได้เลยนะคะน้องก็จะได้ทันทีค่ะว่างานรวมทั้งหมด ก็คือเท่าไหร่ลูกสองร้อยตัวแรกนะครับบวกกับอะไรครับ บวกกับสองร้อยตัวที่สองนะครับแล้วก็บวกกับอะไรลูก บวกกับลบหนึ่งร้อยตัวที่สาม โอเคไหมจ๊ะแล้วพอน้องบวกทั้งหมดปั๊บเนี่ยน้องตอบทันทีค่ะงานรวมตัวนี้ก็คือกี่จูลคะสามร้อยจูลโอเคไหมจบเนี่ยน้องก็ได้ตัวนี้เป็น คำตอบ โอเคนะคะทันพี่นะฉะนั้นสรุปค่ะลูกสรุปปั๊บสรุปนะฮะการคำนวณงานการคำนวณงานง่ายๆให้น้องหาจากอะไรคะแรงคูณระยะทางโอเคไหมเพียงแต่เวลาน้องคำนวณออกมาน้องต้องระวังนิดนึงตรงที่หนึ่งนะครับงานที่คำนวณได้เป็นปริมาณสเกลาร์นะฮะ สอง เวลาคำนวณงานจำไว้เลยค่ะแรงกับระยะทางต้องเป็นไงที่รักแนวเดียวกันใช่ไหมกับสามถ้าเกิดมีแรงสวนทางกับระยะทางงานจากแรงนั้นต้องเป็นไงจ๊ะติดลบ โอเคไหมคะทันพี่นะฉะนั้น concept concept การคำนวณงานนะฮะเอาให้แม่นนะฮะเอาให้แม่นพี่บอกเลยเป็น concept ที่สำคัญมากต้องบอกว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากนะครับฉะนั้นอย่าลืมเก็บ concept นี้แล้วก็กลับไปฝึกเยอะๆนะครับและสำหรับความรู้คลิปติวดีๆนะครับหรือถ้าเกิดใครมีปัญหาทางฟิสิกส์นะฮะน้องสามารถมาหาคำตอบได้ในช่องทางนี้เลยลูกติวฟิสิกส์กับครูพี่เต้ยนะฮะสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะลูกโชคดี and สวัสดีค่ะ